ก็เยอะ
แล้วไม่กินแล้ว
สวัสดีค่ะแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ
ทำบริแมนเงินไป ไปเอาซื้ออะ
เมื่อนี้ซุมนุมอีกแล้วนะคะเปลี่ยนสถานที่จ้า เปลี่ยนสถานที่ค่ะ
เลยมาจากพ่อลืมแล้ว
มาค่ะมาเข้ามาค่ะมาค่ะมาได้บนเขาย้ำได้มองได้เอาซ่องได้อ่ะมีหลายซ่องหลายซอยอ่ะ มาจ้ากินชุมนุมกลางวันกันค่ะกลางเว้นกันค่ะ
ฮ้อน
คุณ
มันเย็นนะนี่
ของอยู่ของกินค่ะ
ไปใส่แล้ว เอา เอา
ตามป่าตามมั่วตามชั่วอีกคือเก่าจ้ากินหลายคนแซ่บหลายค่ะ
แม่งาน บ่มีทางไปค่ะ ตำไปเลยไปว่าเขาก็ตำไปโลด
บ่แล้วก็ตำ ไปอย่างกระทางชุมนุมเด็กอะไร ขบวนที่เรา ตั้งแต่ขบวน
มันจะเรียกปลาดุกเหรอ ป้าคือปันต้มมาใหม่ๆให้นี่คือต้มใหม่ๆอะไรเขาเนี่ย
มาค่ะ มาค่ะ
ต้มแห้ง
มาจ้า
เขาช่วยหน่อยเขาช่วย
มาข้าวโพดต้มก็มีค่ะ ยังไม่ออกจากถุง
เขาก็เริ่มมาเห็นขบวน
นี่ก็ลาบปลาค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้
ไปใส่น้ำปลาก็ตอนนั้นอยู่จนนั้น
ค่ะ
ๆอ่าป้าป้า
หาทุกแจงปลาอะไรก็มีบ่
ป้าเอาน้ำปลามา นี่ค่ะน้ำปลา
เขาคือพอดีเลยเขาคือ ตัวจาน คือเขายังว่า อยากออกทำนั้นจักน้อยอืม หาโอ้นั้นบัดนี้ มอยิ้วตัวบอได้จานนะ